สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมบีอยู่ในช่องKhmer&Thai Vlogอีกแล้วนะครับผมว่างปุ๊บเที่ยวปั๊บวันนี้ผมมาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับผมเดี๋ยวไปถามน้องๆว่าระหว่างเรียนออนไลน์กับมาเรียนที่มหาลัยจริงๆเนี่ยออนไลน์มีข้อเสียข้อดียังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันเลยนะครับผมพี่อยากรู้ว่า ข้อเสียของออนไลน์มีไหมถ้าเราเรียนออนไลน์
มันไม่โฟกัสแล้วพี่ก็แบบง่วงๆก็นอนเลย
โอ้โหตรงใจมากเลยถ้าพี่เนี่ยจะเป็นตัดต่อนะบางทีตั้งใจว่าจะตัดต่อสัก3 ชั่วโมงแล้วค่อยงีบสายตาแต่ปรากฏว่างีบสายตาตื่นมายังไม่ได้ตัดต่อเลย <laughs> มีไหมแบบนี้ ประมาณนั้นเนาะก็ถ้าจะเลือกได้มาเรียนดีกว่าเนาะมาเรียนจริงๆดีกว่ามันจะดีกว่าเนาะพี่ก็เหมือนกันบางที ออกมาดีกว่าออกมาอย่างนี้ดีกว่าถ้า
มาเจอเพื่อนไม่เหงา
ใช่ครับออนไลน์มีข้อเสียอย่างไรบ้างครับ
คือเรียนไม่ค่อยเข้าใจ
เรียนไม่ค่อยเข้าใจเนาะ
ใช่เรียนในห้องเข้าใจกว่า
อ๋อมีปัญหาเหมือนพี่ไหมพี่เนี่ยจะเป็นตัดต่อวิดีโอตัดต่ออะไรนี่เนาะตั้งใจว่าจะตัดต่อ3 ชั่วโมง
อืม
แล้วก็งีบนิดนึงแต่ปรากฏว่างีบยาวเลยยังไม่ได้ตัดต่อเลย
อ๋อใช่
มีไหม มันก็ถ้าเลือกได้มาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมครับข้อเสียของออนไลน์คืออะไรฮะ
บางทีเน็ตมันไม่ค่อยเสถียรนะคะ
เน็ตไม่ค่อยเสถียรใช่ไหม
ใช่มันจะไม่ได้ยินบางคำของอาจารย์ก็จะไม่ค่อยเข้าใจแบบว่า
อ๋อ
ทั้งประโยคเลย
อืม
ข้อเสีย
ครับผมแต่ก็เหมือนพี่เลยพี่บางทีถ้ามาเรียนอย่างนี้ดีกว่าจะได้เจอเพื่อนเนาะจะได้เจอเพื่อนเจอบรรยากาศด้วยแต่พี่ไม่ได้เรียนพี่จะตัดต่อเนาะบางทีตั้งใจตัดต่อสัก3 ชั่วโมงปรากฏว่าดู Netflix ไป3 ชั่วโมงยังไม่ได้ตัดต่อเลย <laughs> มีไหมแบบนี้
มีค่ะมีค่ะ
เออ อารมณ์นี้ก็มีเนาะ
เหมือนอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้
ตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือสักหน่อย
ใช่
หลับเอาก็มาเรียนดีกว่าเนาะถ้าพี่
ใช่
นั่นกว่าเนาะก็เป็นไงบ้างตอนนี้เปิดมาเป็นปกติหรือยังครับผม
วันนี้วันแรกค่ะ
อ๋อวันนี้วันแรกเลยเหรอ <laughs> โชคดีมากเลยพี่ก็มาวันแรกเหมือนกันที่ผ่านมาเรียนออนไลน์อย่างนี้เหรอฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเรียนเป็นยังไงบ้างความรู้สึกออนไลน์ กับมาเรียนจริงๆ
มันก็ข้อดีข้อเสียก็
ข้อดีข้อเสียอย่างเช่น ออนไลน์ถ้าจะพูดถึงข้อเสียของออนไลน์เนี่ย ยังไงบ้างฮะข้อเสีย
บรรยากาศการเรียนค่ะ
อ่า
ง่วงนอน ใช่
ง่วงนอน <laughs> ตั้งใจเรียนสักชั่วโมงดูตั้งใจเรียน3 ชั่วโมงดู Netflix ไปชั่วโมงหนึ่งปรากฏว่าดู Netflix 3 ชั่วโมงยังไม่ได้เรียนเลย ประมาณนั้นใช่ไหมก็มาดีกว่าเนาะถ้านั่นได้เนาะมาดีกว่าเราก็จะได้เจอเพื่อนอย่างไงใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้พักไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งแล้วก็กดไปที่ทั้งหมดด้วยเนาะอยากให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรหรืออยากให้ไปตรงไหนก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย